หนูโต๊ะแถวโต๊ะแถวแถวของหนูอ่ะ ฮะ โหทำงานเสร็จช้าทุกราย
เพราะ
หากันทั้งนั้น
หากระจัง
เฮ้ อะไร แบบ คุณครูแจกใบงานมาใช่ไหมแล้วคราวนี้หนูได้ใบยับยับ
อืม
หนูก็เลยทำเนียนเดินไปแล้วคราวนี้ก็ เดินไปแถวข้างหน้าก็คือหนูนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีข้างหน้าอีกแถวหนึ่งใช่ไหมแม่นึกออกใช่ไหมตอนที่ไป
อืม อืม
หนูก็เลยเดินข้างหน้าหนูก็เฉยๆแล้วคราวนี้ หนูก็ไปยับยับบางก็ <laughs> พรึบแล้วคราวนี้ก็มานั่งคราวนี้เขา
เจ้าเล่ห์
<laughs> แล้วคราวนี้เพื่อนข้างหน้าว่าเพื่อนข้างหน้าก็เลยมุกกลับ
อ๋อ
โอ้ยอาตมามองไม่ค่อยจะเห็น โอ้ยสายตามันยิ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอ้ยไอ้หลานเอาใบนี้มาเปลี่ยนคืนหน่อยเด้อ คราวนี้ก็หยิบมาแล้วมันก็ทำงานต่อ
เป็นเหรอ
อาตมาสายตาไม่ค่อยดีนะโยม
หนูยังเจ็บคอไหมนะ
ค่ะ นิดนึง
อืมยาแม่ดีจริงๆพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนได้ตามปกติ นะ คิดว่า พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า นะงู เดี๋ยวเรารีบดื่มจะได้ไปนอน
ค่ะ
กลัวอ้วน
ไม่อ้วนหรอกแม่
เดี๋ยวมา ก่อนนอน
ขนมปัง นุ่ม